โอเคนะครับ กด เอฟ ห้า เพื่อปิดเมาส์ได้เลยนี่เป็นไง เดินได้นะ ดับเบิลยู เอ เอส ดี นะครับ เดินได้เลยปกตินะครับ กระโดด spacebar นะท่านผู้ชมนะ นี่ อ่ากดตีคลิกซ้ายนะครับ นี่กดตีคลิกซ้าย Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เรามีเจ้าตัวเมาส์คีย์บอร์ดแล้วก็ตัวสัญกระจายสัญญาณอะแดปเตอร์มารีวิวให้ดูนะท่านผู้ชมนะ ตัวนี้นะครับไว้ใช้สำหรับการเล่นเกมบนมือถือนะท่านผู้ชม เออ ก็เอ่อผมต้องบอกเลยว่าตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับการเล่นเกมบนมือถือที่เป็น Android เท่านั้นนะท่านผู้ชมนะ Android ที่เป็น โอ เอส สิบเอ็ด ถึง สิบห้า นะ มีแรมขั้นต่ำหกกิกขึ้นไปนะครับ ถึงจะใช้งานได้นะตัวนี้นะครับ ถ้าต่ำกว่านี้ไม่ใช้งานไม่ได้นะครับท่านผู้ชมนะ แล้วก็ถ้าเป็น iOS ก็ใช้งานไม่ได้นะครับ อันนี้ต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับ เออ ตัวนี้นะครับราคาไม่เกินนะครับ สี่ใบแดงนะท่านผู้ชมนะ เออ สี่ใบแดงนะครับ ต้องพูดอย่างนี้เพราะว่ามันลงสายแพลตฟอร์มนะ เออ หรือว่ากดไปที่ตะกร้ามุมล่างสีเหลืองก็ได้ หรือคำบรรยายใต้คลิปก็ได้นะท่านผู้ชมนะ กดเข้าไปดูได้นะครับ แล้วก็เออเราจะมารีวิวให้ดูกันเลยนะครับ ว่าตัวนี้มีอะไรบ้างนะฮะ เดี๋ยวเราจะแกะกล่องให้ดูกันก่อนเลยนะครับปึ๊บ มาอย่างแรกก็เปิดขึ้นมาเลยปึ๊บ เจอกับเจ้าตัวขาตั้งมือถือนะ ตัวนี้นะครับ ขาตั้งมือถือ นี่ขาตั้งมือถือนะครับหนึ่ง แล้วก็เมาส์นะครับ แล้วก็ตัวกระจายสัญญาณอะแดปเตอร์ แล้วก็แผ่นเชื่อมต่อนะครับท่านผู้ชมนะมันจะบอกชื่อบลูทูธไว้อยู่นะตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของคีย์บอร์ดนะครับท่านผู้ชมนะ นี่ แล้วก็ในส่วนของแผ่นรองเมาส์นะฮะท่านผู้ชมนะอ่าได้มาห้าชิ้นนะครับแนะนำให้ซื้อตัวนี้นะ มาจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเอามาใช้งานกันเลยนะครับ ขั้นแรกเราก็ทำการนะครับ มาจัดเรียงให้มันแบบดูสวยก่อนนะท่านผู้ชมนะนี่ผมจะวางให้มันแบบดูสวยนะครับ นี่นะ จากนั้นนะครับ เอาเจ้าตัวนี้มาก่อนเลยนี่ตัวอะแดปเตอร์นะครับ แกะออกมาเลยปุ๊บจะเจอกับสองชิ้นตัวนี้นะครับ ตัวหนึ่งแล้วก็สายอีกหนึ่งตัวนะฮะท่านผู้ชมอ่าจากนั้นเราแกะสายออกมาได้เลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เอามาเสียบนะ เสียบดูนะดูรูปนะฮะท่านผู้ชมนะ ดูรูปนะครับ ตรงนี้นะรูปสายฟ้านะไม่ใช่รูปโทรศัพท์มีมีสายฟ้านะต้องเป็นรูปสายฟ้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันเป็นอะแดปเตอร์นะครับสำคัญในการเชื่อมต่อแบบบลูทูธนะครับ นี่เสียบเข้าไปหนึ่งครั้ง แล้วก็เอาเจ้าตัวคีย์บอร์ดเมาส์มาเสียบนะท่านผู้ชมนะ คีย์บอร์ดเมาส์มาเสียบปึ๊บนะฮะนี่ได้แล้ว จากนั้นนะครับเราก็เอาสายตรงนี้นะครับ ไปเสียบกับอะแดปเตอร์นี่อะแดปเตอร์ชาร์จไฟของเราเองนะครับ เสียบลงไปได้เลยปึ๊บอย่างนี้เลยนะฮะแค่นั้นเองอ่าจากนั้นเราก็มาเสียบกับตรงนี้คอมพิวเตอร์ของเราเออไม่ใช่เสียบกับแหล่งจ่ายไฟเราพอเสียบเสร็จปุ๊บนะครับเราเราก็เปิดไฟในปลั๊กได้เลยนะ นี่มาเปิดไฟปุ๊บมันจะขึ้นมาอย่างนี้นะท่านผู้ชมนะ อ่าเมื่อเปิดมาแล้วนะครับ มันจะกระพริบไฟแบบนี้เลยนะท่านผู้ชมนะ ไม่ต้องตกใจนะครับ นี่มันจะกระพริบไฟแบบนี้นะนี่ ปึ๊บนะฮะทำการนะครับให้เรานะครับมาดูที่ใบคู่มือคีย์บอร์ดของเรานะท่านผู้ชมนะใบคู่มือคีย์บอร์ดนี่มันจะมีเขียนบอกไว้อยู่นะครับ ว่าเราต้องเชื่อมต่อชื่อไหนนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็โหมดไหนนะครับ แนะนำให้ดูตรงคำว่า Android นะนี่ for Android ให้กด Ctrl เอฟ หนึ่ง นะครับ ตรงนี้นะเราก็กด Ctrl เอฟ หนึ่ง บนคีย์บอร์ดเนาะ กดย้ำๆย้ำๆย้ำย้ำนะฮะแค่นั้นเองนะครับ จากนั้นเราก็ดูชื่อต่อมานะครับ มันบอกว่าให้เปิดชื่อนี่ แต่ละใบจะไม่เหมือนกันนะ ของผมนี่มันชื่อเหมยหญิงนะ บางคนชื่อ เอ็ม วัน Pro หรือชื่ออื่นนะครับ ให้ดูที่ใบคู่มือได้เลยนะท่านผู้ชมนะ นี่มันจะมีเขียนบอกไว้อยู่นะครับ ตรงนี้เห็นไหมอืมจากนั้นเราก็มาที่โทรศัพท์มือถือของเรานะครับ กดปัดลงมานะครับ นี่ กดเปิดไปที่รูปบลูทูธ กดค้างนะ แล้วก็กดเปิดตรงนี้ นี่ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ หานะครับ เมื่อกี้ที่เราบอกว่าเป็นชื่อเหมยหญิงนะท่านผู้ชมนะ เรากดติ๊กเข้าไปได้เลย แล้วกดให้สิทธิ์ แล้วกดจับคู่ นี่ อ่า มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมนะ แค่นั้นเองนะครับ จากนั้นนะครับให้เราโหลดแอปนะ อันนี้สำคัญนะ โหลดแอปที่มีชื่อว่า KUgamer นะฮะ วิธีการก็ง่ายๆนะครับ ให้เปิดเจ้าตัวแอปกล้องขึ้นมาปุ๊บ นะครับ แล้วก็ไปสแกนนี่มันจะมีด้านหลังอยู่ ด้านหลังไอตัว กระจายสัญญาณอยู่นะท่านผู้ชมนะ สแกนได้เลยนะ สแกนโหลดอย่างนี้ปุ๊บ แล้วก็กดติ๊กเข้าไปให้มันขึ้นเว็บไซต์นะฮะ นี่มันก็จะมาแบบนี้ นี่มาแล้วครับท่านผู้ชมนะ เห็นไหม อ่า จากนั้นเราก็เลือกนะครับ รูป Android นะ ปึ๊บ แล้วมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ กด install แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมานะ กดคำว่า install สีเขียวตรงนี้ นี่รอสักครู่หนึ่งนะครับ นี่มันกำลังดาวน์โหลดนะจะขึ้นมุมบนแล้วกดเปิดได้เลย ปึ๊บ มันจะขึ้นมาอย่างนี้ กดติดตั้ง จากนั้นกดติ๊กขึ้นมาตรงนี้นะครับ กดยืนยันว่าจะติดตั้งนะฮะท่านผู้ชมนะ ใส่ biometric หรือว่ารหัสผ่านของเราลงไปนะครับ หรือสแกนหน้านะครับ จากนั้นกดเปิดแอปได้เลย อืม นี่มาเป็นที่เรียบร้อยนะ จากนั้นไปกดอนุญาตตรงนี้นะครับ แล้วกดขณะใช้แอปนะ อนุญาตนะครับ แล้วกดโอเคนะครับ กดคลิก to ตรงนี้ นี่ ปึ๊บ แล้วเราก็มาเลื่อนหานะครับ แอปคำว่า KUgamer นะท่านผู้ชมนะ เลื่อนหาแอป KUgamer อยู่ไหนเอ่ย เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ นี่เจอแล้วนะครับ กดติ๊กเปิดได้เลยนะตรงนี้ นี่ แล้วก็กดติ๊กเปิดตรงนี้ กดย้อนกลับ ย้อนกลับนะฮะ เออ ถ้าเชื่อมต่อถูกโหมดจะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะ นี่ เชื่อมต่อถูกโหมดจะเป็นสีเขียวแบบนี้เลยนะฮะ เห็นไหม อ่า ทีนี้เราก็มาเข้าเกมที่เราต้องการเล่นได้เลยนะท่านผู้ชมนะ แต่ว่าอย่างแรกที่ผมจะให้ทำก็คือไปในส่วนของเจ้าตัวรูปฟันเฟืองก่อนนะครับ นี่ อันนี้ไม่อนุญาตนะครับ กดปรับ กดติ๊กถูกตรงนี้ไว้ให้หมดนะ แล้วกดปรับเคอร์เซอร์เมาส์ได้ตรงนี้นะครับ รูปเมาส์ ปรับได้นะ อยากให้เป็นรูปสีอะไรนะ ปรับได้หมดเลย นี่ นี่พี่จะให้มันเป็นสีขาวเนาะ นี่เมาส์ขาวนี้กดโอเคนะครับ จากนั้นนะท่านผู้ชมนะ ตรงนี้สำคัญนะฮะ เออ ให้เราทำการนะครับ เพิ่มเกมนะท่านผู้ชมนะ เออ มันจะมี preset ขึ้นมาอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เราจะเล่นเกมไหนเราก็กดเพิ่มได้เลยนะครับ ตรงช่องตรงนี้นะ เวลาเราเข้าเราก็มาเข้าผ่านตัวแอป KUgamer ทุกครั้งนะฮะ อ่ะ ทีนี้ผมจะมาอ่าเล่นเจ้าตัวเกม Genshin Impact เนาะ ผมจะเลือกไปที่เกมห้าก็ได้ปุ๊บ กดบวกขึ้นมาตรงนี้ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ตัวที อันนี้ลบนะครับ ลบออก กดบวกตรงมาขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็เลือกนะครับ หาเกม Genshin Impact ของเรานะ นี่นะฮะ เจอแล้วนะ เกม Genshin Impact กดติ๊กเข้าไปได้เลย นี่จากนั้นเรากดเข้าเกมได้เลยตรงนี้นะครับ เรากดโอเค ถ้ามันไม่ขึ้นกดอีกรอบหนึ่งนะครับ อืม นี่แค่นี้เองนะฮะ นี่นะครับ มาแล้ว อ่ะ ทีนี้เราก็เอาวางลงได้เลยนะครับ นี่ วางจัดวางจัดเรียงให้เรียบร้อยนะฮะ โอเคนะท่านผู้ชมนะ เมื่อมาแล้วนะครับ อย่างแรกให้เราต้องไปปรับนะ ก็คือไปปรับปุ่มกันก่อนนะครับ ให้เราทำการนะครับ กด เอฟ ห้า บนคีย์บอร์ดนะท่านผู้ชมนะ นี่มันจะเป็นการเปิดเมาส์นะครับ หรือกดไปที่ลูกกิ้งก็ได้นะครับ ลูกกิ้งหรือ เอฟ ห้า ก็ได้แล้วแต่สะดวกเนาะ กด เอฟ ห้า ขึ้นมาอย่างนี้ปุ๊บ มันก็จะขึ้นเมาส์อย่างนี้ กดปิดเมาส์กด เอฟ ห้า เหมือนกันนะครับ ถ้าเปิดเมาส์นี่มันจะหันหน้าจอไม่ได้นะ ถ้าปิดเมาส์จะหันหน้าจอแบบนี้ได้นะครับ หรือว่ากดไปที่ลูกกิ้งนะครับท่านผู้ชมนะ นี่ลูกกิ้งตรงนี้ปุ๊บ จะเปิดปิดเมาส์ได้นะครับ นี่กดลงลงไปนะ ไม่ใช่รูดนะ กดลงไปนะครับ จากนั้นกดเปิดขึ้นมาปุ๊บอย่างนี้ก่อน เปิดเมาส์นะฮะ แล้วก็ไปที่ส่วนของการตั้งค่านะท่านผู้ชมนะ นี่นะฮะ แล้วก็มาในส่วนของรูปฟันเฟืองนะครับท่านผู้ชม ปึ๊บ นี่แล้วเราก็เลือกได้นะครับ เราก็แนะนำว่าให้ปรับปุ่มบังคับบังคับก่อนตรงนี้นะครับ นี่ไหมปุ่มบังคับ นี่มันจะมีบอกอยู่นะครับ ถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะท่านผู้ชมนะ เออ เรากดย้อนกลับมานะครับ มันก็จะมีปุ่มไม่กี่ปุ่มหรอกนะฮะท่านผู้ชมนะ อืม ทีนี้นะครับ ให้เราทำการเห็นไหม ไอ้รูปสีเขียวๆตรงนี้นะครับ เห็นไหมรูปสีเขียวๆตรงนี้นะ เออ มันจะเป็นรูปคีย์บอร์ด กดติ๊กขึ้นมานะครับ แล้วกด show key หรือว่า edit key นะครับ edit key นะครับ ปึ๊บ ทีนี้มันจะขึ้นมาแบบนี้นะฮะ ให้เรานะครับทำการไปเลือกคำว่า preset นะ เห็นไหมคำว่า preset นะครับ กดติ๊กเข้าไป นะฮะ แล้วก็เลือกนะครับ เออ เลือกนะ เลือก Genshin Impact นะครับ นี่เห็นไหม Genshin Impact ตรงนี้นะครับ กดติ๊ก นี่เรียบร้อยนะครับ นี่มันก็จะมีปุ่มแบบนี้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยนะ จากนั้นเราก็กด save ได้เลยนะครับ ท่านผู้ชมนะ กด save ปุ๊บ โอเคนะครับ อ่า จากนั้นกด อ่า quit ออกได้เลยนะครับ ตรงนี้ นี่นะฮะ เมาส์ไม่ delay ไม่หน่วงนะท่านผู้ชมนะ บอกเลยนะ มันเป็นบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ นะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ ในการใช้งานเนาะ โอเคนะครับ กด เอฟ ห้า เพื่อปิดเมาส์ได้เลยนี่เป็นไง เดินได้นะ ดับเบิลยู เอ เอส ดี นะครับ เดินได้เลยปกตินะครับ กระโดด space bar นะท่านผู้ชมนะ นี่ อ่า กดตีคลิกซ้ายนะครับ นี่กดตีคลิกซ้าย ถ้าไม่รู้ว่าปุ่มไหนเป็นปุ่มไหนนะครับ ให้เราทำการกด เอฟ ห้า ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ไปดูตรงขีดตรงนี้นะ เห็นไหม รูปไอ้ไอ้คีย์บอร์ดเหมือนเดิมนะครับ แล้วกด edit key ตรงนี้ปึ๊บนะฮะ ดูได้เลยว่าปุ่มไหนคืออะไรนะครับ อันนี้ Q E นะครับ R อย่างนี้ Z นะครับท่านผู้ชมนะ เห็นไหมแถบเปิดกระเป๋านะครับ เออ สลับตัว หนึ่ง สอง สาม นะครับท่านผู้ชมนะ อืม นี่เห็นไหม ก็ประมาณนี้เลย อ่ะ กดมาปุ๊บ เราไปเล่นกันเลยนะครับท่านผู้ชมนะ ไป เดินไป quest มันอยู่ด้านบนนี่มา ไปเลยครับ เมื่อกี้ผมลืมว่ามันมีปุ่มอะไรนะ กดดูใหม่ดิ show key เอากด E โอเค ที่จริงปรับได้นะท่านผู้ชมนะ ปรับได้ เอาปิดก็ได้ตรงนี้ ไม่เอา show key โอเค ปึ๊บ แล้วก็กด E E นี่จะเป็นปุ่มปุ่มแบบวิ่งไวนะ Q จะเป็นแบบนั้น E นี่ไว้ dash หลบนะท่านผู้ชมนะ เห็นไหมใช้งานได้ได้จริงเลยนะครับ มา เราจะมาลองเล่นกันดูนะครับ ปึ๊บ ปีนขึ้นไปฮะ นี่เหมือนเล่นบนคอมเลยนะท่านผู้ชม F นะครับ คุยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
All Paimon knows is that it's dangerous.
นี่อัตโนมัติ
Okay, we
นี่กด alternate ได้เลยนะครับท่านผู้ชม ไปทีนี้เราจะมันให้เราไปไหนฝั่งนู้นนะครับคุยไปครับวิ่ง กด E ปุ๊บมันจะ dash ไปเลยนะท่านผู้ชมนะ มาแล้วเว้ย
Hey you! Stop right there!
นี่เห็นไหมอันนี้เล่นใช้งานได้จริงเลยนะท่านผู้ชมนะ เอาละ นี่มาแล้วนะครับ
I'm Amber.
กดติ๊กก็ได้นะครับ กดติ๊ก
Citizens of Mondstadt. We're not looking for trouble. That's what all the troublemakers say.
นี่ โอเค กดเอาเอาเอากด เอฟ ห้า ขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้นะครับ กดติ๊กเอา
Deal with it. I mean, we've already become.
โอเค
Sum it up. Well, look, it's not far from here. Oh, aren't you out here?
กด quest ไปนะฮะ
I'm still not sure if I can trust you two. Oh, uh, I give you.
เรียบร้อย
Do you have something?
อ่า มาแล้วนะครับ นี่ตัวละครใหม่นะครับ เราได้รับมาแล้ว นี่เราเลือกได้นะท่านผู้ชมนะ นี่ แล้วก็ปุ่มลิงนะครับ แตะเข้าสู่โหมดลิงแล้วก็ยิง โอเค นี่ยิงได้นะครับท่านผู้ชม เวลีกูดเลยเพื่อน นี่เห็นไหม แตะค้างได้เพื่อยิงค้าง โอเค นี่แน่ ลิงดีๆอื้อสวย โอเค แล้วปรับปุ่มดูได้นะ ว่ามันเป็นปุ่มอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราดูก่อน edit key ตรงนี้ อ๋อ เป็นปุ่มคลิกขวา โอเค รู้เรื่อง นี่เป็นแบบปุ่ม default นะท่านผู้ชมนะ คลิกขวา นี่ ไปกันเลยครับ
Suspicious travelers, what are you doing in Mondstadt?
กดค้างทั้งหมดเลย ที่จริงอะผมแนะนำให้ปรับนิดนึงนะครับ แต่เรามาตรงนี้ นี่ เห็นไหม edit key ตรงนี้นิดหน่อย ไอ้ตรงเนี้ยนะครับ ปรับเลื่อนลงมาประมาณตรงกลางตรงนี้ก็ได้นะครับ ประมาณนี้แหละ แล้วกด save นะฮะ
Looking for your family?
นี่แค่นี้ก็จะใช้งานได้ดีแล้วนะท่านผู้ชมนะ กด F เปิดของ เปิดกระโปรงกระเป๋าได้นะครับ
Stuff first, and then I can help you put up posters for the city.
โอเค
What exactly is it you need?
นี่เล็งได้นะครับ คลิกขวาคลิกขวา กดเลขหนึ่งเลขสองเพื่อสลับตัวอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะครับ
You'll understand in a bit.
อ่าก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวิธีการเล่นเจ้าตัวเกม Genshin Impact บนใช้เมาส์คีย์บอร์ดบน ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวิธีการเล่นเจ้าตัวเกม Genshin Impact บนมือถือด้วยเจ้าตัวเมาส์คีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ ราคาไม่เกินสี่ใบแดงนะท่านผู้ชมนะ ถือว่าใช้งานได้ดีเลยแล้วก็เล่นได้ไม่โดนแบนนะครับท่านผู้ชม ผมบอกเลยเกมนี้ไม่โดนแบนนะครับ อืมเนาะพิกัดสั่งซื้อเนี่ยอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปหรือว่ากดไปที่ตะกร้ามุมล่างสีเหลืองฝั่งซ้ายมือมีบริการเก็บเงินปลายทางครับท่านผู้ชมนะ ตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเหมาะสำหรับมือถือที่เป็น Android นะท่านผู้ชมนะ แล้วก็เป็น Android สิบเอ็ดถึงสิบห้า เท่านั้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของ แรมเนี่ยขั้นต่ำ หกถึงแปด กิกนะท่านผู้ชมนะ แรมต่ำกว่านั้นเล่นไม่ได้นะครับ อืม ก็อย่าซื้อไปนะครับ รองรับทุก ซี พี ยู นะครับ ตัวนี้ถือว่าใช้งานได้ดีเลยจริงๆนะครับ ไปซื้อมาเล่นกันได้นะฮะท่านผู้ชมนะสำหรับวันนี้BIGCOKEขอตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า บายจ้า